วันนี้เราลองมาจัดร้านค้าเช่าดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างโรจน์เหมือนเคยนะครับ วันนี้นะครับเป็นร้านค้าเช่านะครับ ต่อเนื่องมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ชมนะครับ ก็สามารถคลิกลงไปดูข้างล่างได้นะ ช่างโรจน์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่คุณพี่โชคนะครับ แนะนำโครงสร้างมาตัวหนึ่งนะ คือว่าคุณพี่โชคเนี่ยอยากได้โรงจอดรถนะครับ เป็นข้างบ้านนะครับ ช่างโรจน์ก็ว่าเอ้ยมันยาวๆแบบนี้มันน่าจะทำเป็นร้านค้าเช่าได้นะครับ ช่างโรจน์ก็เลยมาจัดทรงให้ดูใหม่นะ โดยจะต้องเพิ่มโครงสร้างนิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่แนะนำให้ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งมากๆนะครับ ควรจะมีอาคารบ้างนิดๆหน่อยๆ หรือว่าเป็นที่ที่แบบไม่โล่งจนเกินไปนะครับ หรือว่ามีต้นไม้มีอะไรบ้างบังลมนิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่แรงลมที่เข้าทางด้านยาวของตัวร้านค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าช่างโรจน์มีข้อแนะนำยังไงนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ ขอเท้าความนิดนึงนะครับของคุณพี่โชคที่แนะนำมานะครับ คือสูงเสาหน้าเนี่ยสูง 3 เมตรนะครับ เสาหลังเนี่ยประมาณ2เมตร75นะครับ เมื่อจัด slope ที่ 4 องศาแล้วนะครับ ด้านกว้างเนี่ยอยู่ที่3เมตร50นะครับ ด้านยาวตรงนี้ 20 เมตรเลยนะครับ ก็ใช้เป็นหลังคาเมทัลชีทนะ มีเหล็กเสาเป็นเหล็กกล่อง 4 นิ้วนะครับ แปเป็นกล่อง100คูณ50 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นโครงสร้างง่ายๆนะ แต่ว่าช่างโรจน์ก็เลยเห็นว่ามันน่าจะมาทำเป็นอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นร้านค้าเช่าแบบนี้น่าจะดีนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับ เป็นคลิปตัวนี้นะ เดี๋ยวช่างโรจน์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็คือยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จอดรถได้ 4 คันนะครับ แต่ว่าของคุณพี่โชคเนี่ยจอดรถเข้าทางด้านสั้นนะ ก็คือจอดรถซ้อนๆเรียงเข้ามาจากข้างในนะครับ ก็อารมณ์ประมาณเป็นตึกแถวหรือเป็นอาคารพาณิชย์ที่มีพื้นที่ข้างบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำเป็นห้องเก็บของได้ หรือทำลานจอดรถได้ หรือทำเป็นโรงจอดรถข้างบ้านได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สรุปอย่างนี้นะครับ ขนาดห้องเนี่ยประมาณ3เมตร50คูณ4เมตรนะครับ ก็ต่อเรียงกันประมาณ 5 ห้องนะ แต่ว่าจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ยึดโครงอยู่ที่ประมาณ3เมตร50คูณ4เมตรอย่างนี้นะครับ หลังคาไปเมทัลชีทนะครับ แล้วก็จะใส่ผนังไปให้ด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นทรงร้านค้าที่ดูดีหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ในทุกคลิปนะครับว่าโครงสร้างที่ปรากฏในคลิปวิดีโอของช่างโรจน์นี้นะครับทำเพื่อการศึกษานะครับ แล้วก็ประมาณราคาเบื้องต้นนะครับ ศึกษาความเป็นไปได้ของลักษณะของโครงสร้างนะครับ ไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับ ถ้าอยากนำรูปแบบโครงสร้างของช่างโรจน์ไปก่อสร้างนะครับ ควรมีวิศวกรควบคุมงาน มีวิศวกรตรวจสอบการคำนวณอีกครั้งนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่างโรจน์นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาสมมติฐานน้ำหนักที่บรรทุกในโครงอาคารนี้ก่อนนะครับ ก็เบื้องต้นคือใส่น้ำหนักคงที่ไปที่ 10 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ก็เผื่อพวกเมทัลชีทนะครับ หรือว่าแปอย่างนี้นะครับ อย่างละ 5 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะ ก็มีน้ำหนักจรนะครับ ใส่ไปที่ประมาณ 30 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ แขวนไฟได้นะครับ หรือว่าแขวนกล้วยและมือนางได้นิดหน่อยนะ อย่าไปแขวนเป็นเครือหลายๆเครือเต็มไปหมดนะครับ ก็จัดให้ทรงเป็นคล้ายๆกับร้านค้าอย่างนี้นะมีเป็นซอกๆเป็นอย่างนี้นะครับแบ่งเป็นห้องๆเป็นล็อกๆอย่างนี้นะครับ อาจจะนำไปลงทุนเพื่อไปให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่าขายของกันได้นะครับก็เหมือนที่เราเห็นตามข้างทางตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับก็เป็นขายผลไม้ขายของฝากตามแต่ละจังหวัดอะไรอย่างนี้ครับผ่านไปตรงไหนก็เจออะไรอย่างนี้นะ ก็ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ โครงสร้างมันก็จะไม่ซับซ้อนนะครับมีเสาหน้าหลังอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีขื่อมีแปมีจันทันอะไรอย่างนี้นะครับทรงก็เป็นเพิงหมาแหงนหรือทรงโมเดิร์นง่ายๆนะครับ โครงสร้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่างโรจน์อธิบายข้างในนะว่ามันต้องควรระมัดระวังอะไรนะครับก็ตอนนี้ใส่แรงลมไปที่ด้านสั้นกับด้านยาวนะเวลาเราเอาไปจัดทรงเนี่ยแรงลมมันจะมาไม่พร้อมกันนะ ถ้าจะให้มันมาพร้อมกันเนี่ยมันจะต้องทำอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านี้นะครับงั้นช่างเอาเข้ามันทีละทางพอนะครับด้านยาวทีหนึ่งด้านสั้นทีหนึ่งนะครับแรงลมก็คิดที่50กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับเป็นไปตามความสูงของมันนะครับก็อยู่ในกฎกระทรวงในการออกแบบโครงสร้างลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องค่าการแอ่นตัวนะครับเดี๋ยวช่างโรจน์จะให้ดูตรงนี้ก่อนนะว่าเป็นการแอ่นตัวของโครงหลังคานะเป็นลักษณะของการแอ่นตัวของน้ำหนักที่บรรทุกอยู่บนโครงหลังคาอย่างเดียวนะครับคือพวกน้ำหนักบรรทุกคงที่กับน้ำหนักบรรทุกจรนะครับที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคือ10กับ30นะครับการแอ่นตัวการสั่นตัวมันจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับดูเสาเนี่ยมันจะแข็งมากนะเห็นไหมมันไม่เหมือนกับตัวที่แล้วนะไอตัวที่แล้วเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่มันเป็นจันทันเดี่ยวนะครับแต่ตัวนี้มันมีโครงถักอยู่ตรงกลางนะแต่ตัวนี้มันมีโครงถักอยู่ตรงช่วงเสานะครับงั้นเสามันจะไม่สะบัดมากเห็นไหมไอตัวก่อนเนี่ยสะบัด เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่า มันมีจันทันอยู่ตัวเดียวนะแต่ตัวนี้มันคล้ายๆกับมีค้ำอยู่ที่บนล่างอะไรอย่างนี้นะครับมันมีความลึกของมันแหละ ส่วนตัวจันทันพลางตรงนี้นะครับมันก็ยังสะบัดเหมือนเดิมนะ สะบัดเมื่อก่อนเท่าไหร่มันก็เท่านั้นเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ3มิลเหมือนเดิมนะครับ แต่เสาเนี่ยมันไม่สะบัดมากแล้วเห็นไหมนะครับเพราะว่าโครงถักค้ำอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเวลาเรามีน้ำหนักบรรทุกคงที่อยู่บนหลังคานะครับแล้วก็มีแรงลมเข้าทางด้านยาวของตัวอาคารนะครับการสะบัดตัวเห็นไหม นะครับตรงนี้นะครับมันค่อนข้างเยอะนะครับ คือ มันเยอะเพราะว่ามันมีแรงลมที่มันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโครงสร้างคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วเหมือนกับว่าตรงนี้นะครับมันแค่3 เมตรครึ่งอ่ะ เหมือนกับ คนที่ยืนกลางขาแคบๆอะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยทำให้โครงสร้างเนี่ยมันขยับตัวเยอะนะครับแต่ว่าจะทำให้มันน้อยกว่านี้ได้ไหมก็ได้นะครับคือเราก็ต้องไปเพิ่มเสาให้มันแข็งกว่านี้นะครับแล้วก็ให้โครงถักเนี่ยมันอาจจะลึกกว่านี้นะครับหรือว่าไปเปลี่ยนจุดรองรับที่ฐานมันให้มันแข็งมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ช่างโรจน์ทำให้มันอ่อนไว้หน่อยนะเพราะว่าเวลาเราก่อสร้างจริงๆหรือว่าเราไปประกอบกันจริงๆเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายทำได้ง่ายว่างั้นดีกว่านะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ลักษณะที่ขอบของอาคารทั้งสองฝั่งนะครับทางด้านยาวนะช่างโรจน์ให้มีค้ำลงไปหน่อยนะเผื่อไว้เวลาที่แรงลมมันเข้าทางด้านยาวแบบนี้นะครับมันจะช่วยได้นะดีกว่าเราไปเปลืองโครงถักตัวขอบอาคารเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ช่างโรจน์ก็เลยให้เป็นค้ำไว้อย่างนี้นะมันก็จะประหยัดลงไปได้อีกนะครับนี่มาดูการสั่นตัวนะครับก็ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับตรงนี้นะดูเสานะครับดูเสานะมันก็สะบัดอย่างที่ช่างโรจน์บอกนะครับว่ามันค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะตัวนี้ก็แนะนำว่า ถ้าเกิดเวลาเราไปก่อสร้างลักษณะโครงสร้างคล้ายๆอย่างนี้นะครับใช้กล่องแค่100หรือกล่อง4นิ้วเนี่ยหนาแค่ 3.2 นี้นะครับถ้าเกิดว่าไปก่อสร้างในที่โล่งแจ้งมากๆนะครับลมมันก็จะเยอะตามไปนะมันอยู่ได้ไหมมันก็พอจะอยู่ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหากับพวกผนังของเรานะผนังที่มันกั้นระหว่างห้องเนี่ยมันก็จะอาจจะมีปริมีร้าวนะครับ ขอบของที่ผนังกับตัวเสาเนี่ยมันก็จะเกิดรอยร้าวเกิดรอยแตกขึ้นได้นะครับก็ตรงนี้ให้ระวังไว้นะครับงั้นเวลาก่อสร้างลักษณะแค่นี้นะครับดูบริเวณโดยรอบที่จะไปก่อสร้างหน่อยนะครับว่าลมมันแรงมากไหมนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับช่างโรจน์ให้ลมเข้าทางด้านสั้นของตัวอาคารนะครับคือตัวด้าน3เมตรครึ่งนะครับคือเข้าทางด้านสั้นนะครับทีนี้ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันมีขาเยอะแยะเลยนะทีนี้มันก็ช่วยกันรับได้นะครับ เห็นไหมตัวนี้มีขาตั้ง6ขานะคนมีขา6ขาเนี่ยเวลาคนมาผลักไม่ค่อยอยากจะล้มเท่าไหร่นะครับงั้นเพราะฉะนั้นทางเนี้ยทางด้านสั้นนี้นะครับมันก็จะเอนตัวค่อนข้างน้อยนะครับเห็นไหม อันนี้ดูมันจะดูสเกลมันจะใหญ่ไปหน่อยนะแต่ว่าไอตัวมันขยับจริงๆเนี่ยมันแค่ประมาณ1เซนเท่านั้นนะ มันก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ไม่เหมือนกับไอตัวที่แรงลมเข้าทางด้านยาวเมื่อกี้นะ แรงลมเข้าทางด้านยาวเมื่อกี้ คนมีขาอยู่2ขาเนี่ยมันค้ำไว้ค่อนข้างยากค่อนข้างจะลำบากนะครับตัวนั้นเนี่ยขยับประมาณ2เซนครึ่งเลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะแต่ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าในทางวิศวกรรมมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็น่าจะโอเคนะครับ พอช่างโรจน์จัดทรงมาให้อย่างนี้แล้วนะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับผนังตอนนี้ช่างโรจน์ให้เป็นพวกผนังเบานะครับพวกซีเมนต์บอร์ดวีว่าบอร์ดยิปซัมบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้ทำเป็นผนังก่อไว้นะถ้าเกิดว่าเวลาเราไปทำเป็นผนังก่อเนี่ยมันค้ำระหว่างช่วงเสาเนี่ยโครงสร้างมันก็จะน่าจะแข็งแรงมากกว่านี้นะครับเพราะเวลาเราก่อผนังเนี่ยก็ต้องมีใส่หนวดกุ้งไว้ตามเสาแล้วก็พาดเข้ามาตามในผนังด้วยนะครับไอ้พวกนี้มันจะช่วยทำให้โครงสร้างแข็งทางด้านสั้นขึ้นนะครับมันก็ช่วยให้การขยับตัวโครงสร้างน้อยลงไปอีกนิดนึงนะแต่ช่างโรจน์ไม่การันตีว่ามันเท่าไหร่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าฝีมือช่างหรือว่าวัสดุที่เอามาก่อด้วยนะครับว่ามันจะทำให้โครงสร้างนี่มันแข็งมากไหมนะครับอย่างว่าเวลาเราทำในการคำนวณหรือว่าเราจัดทรงกันเนี่ย ผนังพวกนี้เราก็จะไม่ค่อยเอามาคิดกันนะครับตัวนี้ก็คือเสาหน้าเนี่ย3เมตรครึ่งนะครับ3เมตรครึ่งนะครับเสาหลังนี่ประมาณ2เมตร75นะครับ slope ตรงนี้นะครับ4องศานะ ระหว่างห้องคือ4เมตรนะครับงั้นตรงนี้5ห้องก็คือ20เมตรนะครับก็ใช้เสาหน้า4นิ้วนะครับหนา 3.2 นะครับก็คือ100คูณ100คูณ 3.2 นะครับหนา 3.2 นะก็คือเป็นเสาที่เราสามารถหยิบใช้กันได้ทั่วๆไปแหละว่างั้นเถอะหาซื้อง่ายนะครับตัวนี้นะครับช่างโรจน์ให้เป็นโครงถักไว้นะครับตัวจันทันหลักนะครับให้เป็นโครงถักไว้นะครับ ตัวนี้ลึกประมาณ50เซนนะ 50 เมตรนะครับ แล้วก็ถักห่างกันที่50 เซนนะครับ พอถักห่างกัน50 เซนแล้วเนี่ยแปเราก็จะวางได้ทุกๆ1 เมตรเลยนะครับ ตัวถักนะครับใช้เป็นกล่อง 32 32 คูณ 2 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับหนา 2 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ จันทันหลักนะครับใช้หนา 2 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ลึก 50 เซนนี่เห็นไหมครับ คือใช้กล่อง 4 นิ้วนะครับ4คูณ2นะครับคูณ 2.0 นะครับเวลาช่างจะมาถามจะใช้กล่องเท่าไหร่นะครับจันทันพลางก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับ คือกล่อง4คูณ2หนา 2 มิลลิเมตรนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทุก 2 เมตรนะครับ ก็คือกลางช่วงของมันนะครับ ตัวห้องเนี่ยกว้าง 4 เมตรนะครับ ตัวจันทันพลางก็อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ เพื่อเบรกความยาวของแปนะครับ พอมาดูรูปไกลๆกว้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับ ลึกลงมาที่ 50 เซนเหมือนกันนะครับ ก็คือค้ำลงมานะครับ ตรงนี้ก็ 50 เซนนะ ค้ำลงมาใช้กล่องตัวเดียวกันนะครับ กล่อง100คูณ50หนา 2 มิลลิเมตรนะครับ ค้ำลงมา 50 เซนนะครับ ที่ตัวริมนะครับ ตัวขอบอาคารนะครับ จะได้ประหยัดโครงถักไปได้ 2 ชุดนะครับ ก็ตัวแปรนะครับ เป็นกล่องนิ้วนะครับ นิ้วคูณนิ้วนะครับ หนา 2 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราจัดระยะของโครงถักเนี่ยห่างกันที่ 50 เซนเนาะ เห็นไหมครับ เราก็จะวางแปรของหลังคาเนี่ยได้ที่ระยะห่างทุก 1 เมตรเลยนะครับ ตรงนี้คือ 1 เมตรนะ ตัวนี้คือ 1 เมตรนะครับ จะเห็นว่าตรงชายคาตรงนี้นะครับ มันจะเหลือแค่ 50 เซนนะ ก็ได้นะ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้มันดูสวยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ช่างโรจน์คิดให้ที่ 1 เมตรนะครับ ถ้าเราจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ อย่างตัวที่แล้วเนี่ยมันแค่ 90 เองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากให้โครงถักเราดูสวยๆนะ เราก็ห่างจากตรงนี้นะ เราก็เลื่อนมาตรงแถวๆนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเลขมันจะไม่ลงตัวเนาะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็จัดระยะห่างของแปเนี่ยให้มันน้อยกว่า 1 เมตรนะครับ ก็คือต้องไปจัดทัดให้ดีๆแหละ เท่าไหร่นะ เอาเท่าไหร่ดี มันก็จะ กี่ช่องอ่ะ 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ตอนนี้มัน 7 ช่องนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากได้ 8 ช่องมันสวยๆนะ เรากดขึ้นเลขก่อนนะ ก็คือ 43 ประมาณ 43 44 เซนติเมตรนะครับ เอาไหมล่ะนะครับ หรือจะเอา 10 ล่ะ 10 ก็คือ 35 เลยนะ 35 เซนติเมตรนะครับ พอมัน 35 เซนติเมตรแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างถี่นะ ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมถี่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เปลืองเหล็กไปอีกนะ ก็แบบนี้ดีกว่านะครับก็เอาอย่างนี้นะครับก็ช่างโรจน์จัดไว้ให้ที่ at 50 เซนนะครับหรือว่า จะให้มันลงตัวกว่านี้ก็ลองไปจัดกันดูก็คืออย่าให้มันห่างกว่า50 เซนแล้วกันนะครับพอจัดพื้นที่ของหลังคามาแล้วนะครับก็89 ตารางเมตรเท่าเดิมนะครับเข้ากับตัวที่แล้วนะโอเคทีนี้ก็มาดูวิดีโอ 3D Animation นะครับ อาจจะต้องมีหยุดเป็นช่วงๆนะครับเผื่อว่าช่างโรจน์จะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ เราไปดูกันเลยนะ ห่างระหว่างห้องนี่คือ4เมตรนะครับความกว้างห้องนะครับความลึก3เมตร50นะครับเสาหน้า3เมตร เสาหลังประมาณ2เมตร75นะครับ ตอนนี้ผนังเราเป็นโครงผนังเบากันอยู่นะครับ เสาใช้กล่อง100คูณ100คูณ 3.2 นะครับก็คือกล่อง4คูณ4แหละครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นโครงถักนะ ที่ระหว่างเสาเนี่ยใช้เป็นโครงถักเพื่อการแรงลมหน่อยนะครับ พอยืดออกมาแล้วก็โอเคนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะจัดร้านจัดอะไรได้สบายๆนะครับ กว้าง4เมตรนี่ ก็กำลังโอเคนะ ตึกแถวสมัยก่อนนี่คือกว้าง4เมตรนะครับเขาก็ขายของกันได้สบายอยู่นะ พอมาตอนหลังๆเนี่ยเริ่มจะมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะแล้ว มันชักไม่พอนะครับพอ5เมตรมันสวย6เมตรมันก็สวยนะครับ ไปๆมาๆตอนนี้คือ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ5เมตรครึ่งถึง6เมตรนะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับช่วงคิดตังค์กันแล้วนะก็จะเป็นราคาของวัสดุโดยคร่าวๆนะครับวัสดุที่ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กเลยนะตัวนี้นะครับไม่ได้รวมสีไม่ได้รวมค่าแรงช่างนะครับไม่ได้รวมอื่นๆจิปาถะนะครับเพราะไอ้พวกนั้นแต่ละท้องที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับช่างแต่ละคนก็จะคิดค่าแรงค่าฝีมือไม่เหมือนกันนะครับก็เอาเป็นส่วนหลักๆที่ช่างโรจน์พอจะคิดได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะแล้วก็มีเมทัลชีทที่พอจะคิดได้นะครับก็อย่างนี้นะตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3.5 นะครับคูณ 20 เมตรนะครับ ก็ตกอยู่ที่ 84,121 บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือ 70 ตารางเมตรนะครับ70 ตารางเมตรตกตารางเมตรละ 1,200 บาทนะครับก็แพงกว่าตัวที่แล้วนิดนึงนะตัวที่แล้วเนี่ยคือประมาณ 1,100 นะครับคือตัวนั้นน่ะไม่มีโครงถักเนาะตัวเนี้ยเราทำเป็นร้านค้านะครับแล้วก็ต้องเพิ่ม โครงสร้างเข้าไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้โครงสร้างมันแข็งแรงนะครับพอจะรับแรงลมได้บ้างนะครับตัวน้ำหนักเหล็กที่เพิ่มมาคือตัวนี้นะครับตัวกล่อง 32 32 คูณ 2 นะครับตัวนี้ที่เราไว้ทำเป็นโครงถักเนาะนะครับแล้วก็มี ตัวจันทันอาเสอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นกล่อง100x50 ที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับที่เป็นตัวล่างของโครงถักนะครับ งั้นตัวนี้ก็คือ 1,200 บาทต่อตารางเมตรนะครับก็โอเคนะน่าจะอยู่ในวิสัยที่เราพอจะน่าลงทุนได้นะครับเผื่อสำหรับว่าวันหนึ่งมีโครงการนะครับทำร้านค้าเช่านะครับมีพื้นที่อยู่หน้าบ้านนี้ครับแล้วก็เราก็ต่อโครงเหล็กกันขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีราคาเบื้องต้นนะครับว่าค่าราคาค่าวัสดุเราอยู่ประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับก่อนที่จะนำรูปแบบของช่างโรจน์ไปก่อสร้างนะครับก็ควรมีวิศวกรตรวจสอบให้อีกครั้งนะครับแล้วก็มีวิศวกรที่ควบคุมหน้างานก็จะดีมากๆนะครับอันนี้ช่างโรจน์ก็ไม่สามารถที่จะไปดูให้ได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากกลับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่างโรจน์ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับที่จะเป็นโครงหลังคาที่ต่อข้างตัวอาคารที่มันยาวๆนะครับเช่นอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนั้นนะครับที่ปุ่มแดงๆข้างๆนะครับถ้าไม่มีผู้ติดตามนะครับหรือไม่มีท่านผู้ชมนะครับช่างโรจน์ก็ไม่รู้จะทำคลิปให้ใครชมนะครับและที่ Facebook Fanpage นะครับสามารถกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็ inbox สอบถามเข้าไปได้นะครับส่งรูปส่งข้อมูล ส่งรูปร่างหน้าตาส่งสเก็ตอะไรต่างๆนานาไปให้ช่างโรจน์ดูได้ใน inbox นั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังมีโครงการที่จะก่อสร้างหรือว่าจะทำอาคารคล้ายๆอย่างนี้นะครับดูเป็นข้อมูลนะครับจะได้เป็นตะกอนเบื้องต้นเนาะเวลาที่เราจะไปคุยกับช่างนะครับหรือว่าผู้รับเหมานะครับว่าผมอยากได้โครงสร้างคล้ายอย่างนี้นะครับก็จะได้เป็นไอเดียนะครับจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับจะยืดจะหดยังไงนะครับก็ลองให้ช่างหรือว่าวิศวกรของท่านดูนะครับว่าจะปรับแต่งโครงสร้างได้ลักษณะแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ